ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้ว ไปไปลาบินไปดูสิ
คุณแล้ววันนี้นะก็มีสาวสวยหนึ่งคนนะคะที่มานั่งเฝ้าเขาด้วยอะแต่เรายังไม่บอกว่าเป็นใคร
อุ้ย
คือเวลาไปไหนนะเขาจะมีสาวสวยมานั่งเฝ้าแบบเปลี่ยนหน้าอยู่ตลอดเลยอะเพราะว่าเขาเองก็ตัวหอม
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
ไหนเล่าซิจุดจุดนี้ของความหอม
อ๋อ หนูว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องกลิ่นตัวมากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนหนึ่งบุคลิกภาพที่เราที่มันเป็นภายนอกอะที่คนจะรู้แล้วก็สัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีแบบน้ำหอม ซึ่งก็จะดังมากๆเลยในช่วงนี้ว่าแบบโอ๊ย เอ่อน้องๆในกองอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยพี่ฟ้าตัวหอมมากนะเราก็จะได้ฉายาว่าแบบเป็นตัวหอมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ตัวหอ่ม
ก็จะเป็นทริคแบบเลือกการเลือกน้ำหอมของเรา
ค่ะและหนึ่งในน้ำหอมที่แบบว่าดังมาก
ค่ะ
ๆ ตอนนี้ก็คือมาดามฟินนั่นเองแล้วคุณเจ้าของและคุณทรายนะก็เป็นสายเปย์หนักมาก
ใช่
ให้พวงมาลัยทีเป็นแสนๆนะแม่ทรายคืออะไรคะวันนี้มาด้วยเนี่ย
เนี่ยแล้วก็ไปรายการไหนก็ไม่ได้ว่าจะไปนั่งเฝ้าแบบว่าพรีเซนเตอร์ทุกคนแต่ว่า
สวัสดีค่ะ เออ
เวลาเป็นอิงฟ้าคุณพี่สายก็คือมาแล้วก็มานั่งยิ้มแล้วเคลิ้มอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ ต้องบอกว่าทรายเองก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ของน้อง
ค่ะ
เป็นเป็นมานานแล้วค่ะหลายหลายเดือนตอนที่น้องประกวด ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนที่ครั้งแรกที่เห็นน้องครั้งแรกเลยคือเจอใน TikTok
ค่ะ
แล้วเราเลื่อนกลับพอเลื่อนเลื่อนเสร็จปุ๊บเราเลื่อนกลับมาเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมแบบมีเสน่ห์ขนาดนี้จำได้ว่าตอนนั้นเป็นคลิปน้องเต้นหรือว่าแนะนำตัว
อืม
กับกับทาง Miss Grand นี่แหละค่ะอยู่บน
ค่ะ
ค่ะ
เวที เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบน่ารักมาก ก็เลยเป็นแฟนคลับน้องตั้งแต่ตอนนั้นคือวัน
หลงตั้งแต่ตอนนั้นเลย
วันหนึ่งดูคลิปน้องประมาณเป็นร้อยวิวอะเอาจริงๆ
ใช
เลื่อน่ดูอยู่อย่างนั้นเองค่ะก็
แต่ว่าอันนั้นว่าหนักแล้วนะที่ดูคลิปเป็นร้อยวิวล่าสุดพี่ทราย
ค่ะ
คือเปย์เงินให้เป็นแสนเลยเป็นพวงทำพวงมาลัยไปคล้องให้ในรายการรายการหนึ่ง
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะรายการรายการแฉค่ะ
ทำไมเปย์หนักขนาดนั้นคะคุณพี่ทราย
ก็รักเขาค่ะ
ถามจริงก่อนหน้านี้เคยเป็นอารมณ์นี้มาก่อนไหมที่แบบหลงรักนางงาม
เอาจริงๆ ไม่เคยอินกับนางงามเลย
เหมือน
ไม่เคยอินกับนางงามเลย แต่ว่าชอบน้องเป็นการส่วนตัว แล้วก็ ความรู้สึกต่อมาพอมารู้จักมากๆขึ้น รู้สึกว่าเวลาเราที่เรามองเขา เรารู้สึกว่าเรากำลังมองตัวเองตอนที่เริ่มทำมาดามฟิน เพราะว่ารู้เลยว่าต้องต้องเหนื่อยต้องต้องมีใจที่สู้มากๆในวันที่แบบจะมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการฝึกฝนร้องเพลง ฝึกฝนเต้นทุกอย่าง แล้วใจก็ต้องสู้มากๆ คือไม่อยากจะถามน้องหรอกว่าเสียน้ำตามาแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง คือเหมือนเราเลย เราเลยรู้สึกว่า
ค่ะ
วันที่เขาขึ้นมาตรงเนี้ยเราเราดีใจแทนเขามากๆแล้วก็
แล้วหน้าคุณพี่สายก็คือยิ้มแบบ <laughs> ยิ้มนี่เอาจริงๆคุณผู้ชมมาดามฟินนะอยู่กับคุยแซ่บโชว์มานานอยู่กับเป็กกี้อยู่กับหลายๆคนและพี่สายเนี่ยเป็กการันตีเลยว่าเธอคนนี้เป็นคนมีน้ำใจจริงๆแต่กรณีนี้เป็นกรณีที่แตกต่างอันนี้คือความหลงรักหรือเปล่าคุณพี่สาย
ชอบ ค่ะ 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 ใช่อันนี้คือคือหลงรักส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
นี
หลงรักส่วน่ตัวไม่เกี่ยวกับพรีเซนเตอร์พรีเซนงานก็ส่วนงานด้วยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าชื่นชอบก็ชื่นชอบด้วยค่ะ
จ้ะเพราะ ค่ะเพราะเมื่อก่อนเราสองคนตอนไปทำ talk ให้เขาเขาก็ไม่เคยมามานั่งอย่างนี้นะ
ไม่นั่งไม่นั่งวัน
ไม่มีนะ
ก็
เกิดเอาวันเกิดน่ารักน่ารักเขาให้กระเป๋าชาแนลอะ
อ่ะฉัน
เออ
เขาน่ารักอะให้ให้แต่ไม่เคยคล้องพวง
ได้โทรศัพท์มือถือแค่นั้นฉันได้มือถือแค่นั้น
ไม่เคยใช่ใช่ใช่
มาลัยตามมานั่งตาเยิ้มอะไรอย่างงี้ไม่เคย
ไม่มีถามฝั่งอิงฟ้าบ้างรู้สึกยังไงกับคุณทรายที่แบบหลงรักเราขนาดนี้
ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าหนูอ่ะเป็นแฟนคลับมาดามฟินอยู่แล้วตั้งแต่เป็นยุคแบบรุ่นของแบบคลาสสิกเลยอะไรเงี้ยตัวหนูเองก็สั่งจากรายการรายการหนึ่งด้วยสั่งมาใช้เองแล้วเราพอเรามาทราบว่าแบบว่า มาดามฟินอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราแบบมาเป็นพรีเซนเตอร์นะแล้วหนูก็กรี๊ดแบบว้ายจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะแล้วยิ่งมารู้ว่าแบบพี่สายเป็นคนน่ารักแล้วเขาไม่ได้น่ารักแค่กับหนูคนเดียวเขาน่ารักกับน้องๆทุกคนที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักมากๆ
อืม ค่ะ จนมีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วก็ได้มีการทำ challenge ใน TikTok ใช่ไหมพี่ทราย
ก็คือ เรารู้สึกว่าน้องมีแฟนคลับที่เยอะมากๆเราเรารักน้องเราก็อยากรักแฟนคลับด้วยก็เลยจัดเป็น
ค่ะ
challenge ขึ้นมาค่ะคือเต้นท่าของน้องอิงฟ้าก็จะมีประกาศพรุ่งนี้นะคะ
อ่า
อ่าสามทุ่มทางช่อง TikTok ของน้องอิงฟ้าค่ะ
เธอเรายังทันหรือ
ค่ะ
ใช่
เปล่าแต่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 
เราเต้นทีไรเหมือนวีลแชร์
ใช่
แต่
ทุกทีเลยอ่ะเป๊ก
เป็นรางวัลห้าหมื่น
ใช่
กี้
บาทค่ะก็พรุ่งนี้ใครจะได้ห้าหมื่นค่ะ
เงินรางวัลเท่าไหร่นะคะพี่สาย ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาทค่ะ
ตั้งตัวได้เลยนะ
โอ้ ค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะก็พรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะทางช่องของน้องอิงฟ้าทาง
ส่งกันมา
TikTok ค่ะ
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 แล้ววันนี้อิงฟ้ามีน้ำหอมอะไรมาฝากพวกเราเราอยากรู้แล้วว่าความหอมจะขนาดไหนไม่รู้ว่าตอนฉีดเนี่ยให้คุณชาลอตเขาดมบ้างหรือเปล่า
ได้ค่ะ ทีนี้หนูจะเล่าให้ฟังก่อนเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่แบบน่ารักมากตอนช่วงที่เราจัดคอนเสิร์ตหมอลำกับ
ค่ะ
Miss Grand X กันใช่ไหมคะก็จะมีน้องๆแฟนคลับที่ฉีดน้ำหอมมาแล้วแล้วเราก็ มันคุ้นๆเราก็หันไปมองแล้วเขาแบบเนี่ยพี่ฟ้าหนูฉีดน้ำหอมอันนี้มานะเห็นพี่ฟ้าบอกพี่ฟ้าชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเยอะมากค่ะก็คือนี่เลยกลิ่นเนี่ยค่ะ
อุ้ย ค่ะ
So Sexy ตัวนี้
โซเซ็กซี
ว้า ว
่
ใช่เราเคยพูดไปแล้วในรายการครั้งหนึ่งว่าถ้าเรามีสเปคผู้หญิงไม่อยากให้เขาฉีดให้เขากิดฉีดกลิ่นนี้เพราะว่ามันจะมีความแบบชัดเจนมากๆในเรื่องของความเซ็กซี่ถ้าฉีดแล้วคือเดินผ่านเงี้ยหนูก็จะแบบ
ค่ะ
มันต้องหันหลังอ่ะมัน
อิงฟ้าคะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยฉีดใส่ตาพี่เลยได้ไหมคะ
เดี๋ยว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 คุณคะแฟนคุณมาด้วย
ฉันหลงรักเขาค่ะ
เออ
ใช่
ค่ะ
ค่ะก็กลิ่น So Sexy เนี่ยหนูชอบมากถ้าเป็นไปได้อยากให้แบบสาวๆลองเปิดใจลองฉีดดูแล้วก็ข้อดีของมาดามฟินแน่นอนว่ากลิ่นติดทนนานแล้วก็ในเรื่องของความชัด
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะชอบมากแต่ถ้าเป็นกลิ่นที่แบบว่าตัวหนูเองหนูฉีดก็จะเป็นกลิ่นเนี่ยค่ะ Sexy Me
อ่า
ตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นที่
อืม
มันมีความอบอุ่นน่าค้นหา ซึ่งมันก็จะตรงโจทย์กับเรามากๆเลยอะไรเงี้ยเวลาเราฉีดคนก็จะชอบถามที่เขาถามว่าเอ้ยตัวหอมจังเวลาอยู่ใกล้ๆแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าแบบอยากอยู่ใกล้อยากสัมผัสอยากจับอยากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้เลย Sexy Me ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
เห็นบอกว่าโซเซ็กซี่ก็เหมาะกับแบบสายอ่อย แต่ว่าตัว
ใช่
อืม
นี้ก็แบบอ่อนโยนละมุนน
อ่
<laughs> ใช่
ี
า
ค่ะใช่
อืมอ่าใน inbox บอกว่าโอ้ทักเข้ามาเยอะมากโปรโมชั่นวันนี้เห็นบอกว่า
ขอโปรโมชั่นปังๆ
โอ้โห ค่ะ
ได้ค่ะโปรโมชั่นวันนี้หนูบอกเลยว่าคุ้มมากคุ้มแบบคุ้มที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าจะได้ไปถึงหลายชิ้นเลยนะคะถ้าสั่งซื้อนี่คือจริงๆเขามีโลชั่นด้วยให้ใช้คู่กันใช่ไหมคะจะบอกว่าตัวโลชั่นอันเนี้ยก็กลิ่นติดทนนานยิ่งใช้คู่กับตัวน้ำหอมก็คือฟินไปทั้งวันเลยนะคะถ้าสั่งซื้อ
ค่ะ
Sexy Me นะคะพร้อมโลชั่นนะคะแล้วก็โซเซ็กซี่นะคะแล้วก็ Sexy Me แล้วก็นี่เลยโลชั่น
ก็คือเซต
ค่ะ
สี่ชิ้นแบบนี้
ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยนะ
ใช่ค่ะรับไปเลยในราคาแค่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติเกือบ หกพัน นะ
ค่ะ
อู้ปกติเกือบหกพันนะคุณผู้ชม
ใช่แค่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
อ่า add ไลน์ได้เลยค่ะ เอฟ ไอ เอ็น เก้า ค่ะหรือว่าฟินเก้าหรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
คุณขาคุณเห็นไหมตรงหน้าจอนี่นะเยอะแล้วนะในราคานี้นะ
เอาอย่างนี้ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจริงๆแล้วเกือบ หกพัน แต่วันนี้เพื่อความสะใจไหนๆคุณพี่สายเขาก็มานั่งตรงนี้แล้วเขาจะมานั่งเฉยๆไม่ได้หรอกเราต้องชิงทรัพย์เขาด้วยคุณชมพู่
อืม ต้องเพิ่มให้หน่อยสำหรับคุยแซ่บโชว์ได้
ขอพี่สาย
จะจะ
ไหมคะ
เอาเอางี้ได้ไหมขอเพิ่มได้ไหม
บอกว่าอันเนี้ยแอบแอบเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับน้องอิงฟ้าเลยวัน
ว้าว
ค่ะ
เฉพาะวันนี้นะคะเฉพาะในรายการคุยแซบแถมน้ำหอมเพิ่มให้น้องอีกหนึ่งขวด
ค่ะ
วันนี้ค่ะพันห้าเก้าสิบเท่าเดิมเลย แต่ว่ามีน้ำหอมมาดามฟินรุ่นคลาสสิกอ่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นรุ่นแรกใช่ค่ะรุ่นแรกของมาดามฟินที่ทำให้ทุกคนรู้จักมาดามฟิน
มอร์ฟีน ค่ะ ค่ะ
วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งขวดค่ะ
ว้าว
เป็นน้ำหอมทั้งหมดสามขวดโลชั่นสองหลอดจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
คุณคะ
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่
คุณคะถ้าเยอะกว่านี้ก็คือเอาหุ้นบริษัทมาดามฟินไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โปรตรงนี้สแกน
เออ
คิว อาร์ Code ค่ะหรือว่า add ไลน์นะคะฟินเก้านะหรือว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ราคาทั้งหมดรวมของแถมในมือพี่ทรายด้วยนะเยอะจริงๆนะคะเห็นไหมเราขึ้นให้แล้วขึ้นให้ให้เมื่อกี้นะคะห้าชิ้น
เนี่ย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
คุ้มมาก ๆ ชมพู่แนะนำนะ หลายคนบอกว่าเวลาโทรไปสายไม่ว่าง โทรไม่ติด ง่ายที่สุดเลยนะ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ง่ายที่สุดเลยนะคะ หรือว่าทาง
Daddy
ไลน์ แอดก็ได้นะ แอดฟินเก้านะคะ ตัวมอร์ฟินเนี่ย มันละมุนมากนะ รุ่นแรก
หอม
ๆ ของมาดามฟินเลย
Daddy อยากให้ Daddy พูดโปรอีกทีใครพูดโปรก็ไม่น่าฟังเท่า
อ่ะ
Daddy หรอก
ใช่
ได้ค่ะถ้าอยากตัวหอมนะคะเดินผ่านแล้วแดดต้องหันเนี่ยอยากให้ฉีดเลยนะคะก็คือโซเซ็กซี่แต่ว่าวันนี้ซื้อหนึ่งแล้วมันแถมเยอะมากเลยค่ะอยากให้รับโปรนี้ไปนะคะในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะได้น้ำหอมได้โลชั่นสองกลิ่นไปเลยทั้งโซเซ็กซี่แล้วก็เซ็กซี่มีนะคะแล้วก็ยังได้มอร์ฟีนด้วยจะบอกว่าตัวมอร์ฟีนเป็นตัวที่พี่ฟ้าสั่งซื้อครั้งแรกเลยแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะถ้าได้เซตนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะในราคา
โห
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
คุณชมพู่เกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น
แอดไลน์เลย
ตรงนี้นะคะไลน์แอดเด้งไม่หยุดเลยแฟนคลับอิงฟ้าโอ้โหเปย์ daddy เรียบร้อยตอนนี้นะคะ
คุณคุ้ม
ไม่หยุดแล้ว
คุ้มแล้วอะไรมา
ว้าว ดู
คุณขาหลายคนชอบบ่นนะบอกว่าซื้อที่อื่นน่ะเป็นของปลอมซื้อตามตลาดซื้อตาม market หรือซื้อว่าตามในโซเชียลเป็นของปลอมแน่นอนนั่นคือปลอมค่ะถ้าอยากซื้อของจริงและโปรคุ้มต้องซื้อในรายการของเราคุยแซ่บโชว์ที่มี daddy มานั่งคุยวันนี้นะแล้ววันนี้เด้งมากเลยลายเด้งมาก daddy ขอโปรอีกทีได้ไหม
ได้เลยค่ะ ก็ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รับไปเลยทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ มีนี่เลยค่ะ Sexy Me นะคะ กลิ่นที่พี่ฟ้าชอบฉีดนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ So Sexy เป็นกลิ่นที่อยากให้สาวๆฉีดมากที่สุด ถ้าใครฉีดแล้วเดินผ่านนะ รับรองว่าพี่ฟ้าต้องเหลียวเหลียวหลังหันมองอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้โลชั่นน้ำหอมไปด้วยนะคะ จะได้กลิ่นหอมแบบฟินติดตัวทั้งวันเลยนะคะ และที่ชอบมากเลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคนต้องมีติดบ้านติดกระเป๋าไว้เลยก็คือตัวมอร์ฟีนนะคะ ตัวนี้เอง
ตัวมอร์ฟีนนะนี่
ตัวแถม
นี่อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกค่ะ
แถมฟรีนะ
ที่แบบว่าหนูเป็นคนสั่งซื้อแบบรุ่นแต่รุ่นแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
โอ้ยพลังความหอมของ daddy
ห้าชิ้น ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มที่สุดแล้วค่ะ
สมาธิ daddy ดีมากเลยนะเพราะว่าลายๆตรงนั้นก็เด้งตัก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 
เด้งไม่หยุดเอาอย่างนี้ขยี้อีกเอายอดให้ถล่มทลายวันนี้อิงฟ้านึกซะว่าตอนนี้มีชาวด้อมนั่งดูอยู่เยอะมากแล้วแบบว่าอ้อนเหมือนในไลฟ์ตอนนี้คนจะเปย์ให้เยอะมาก
อ่าฮะ
มองกล้องเข้าไปทะลุเข้าไปค่ะ ทุกคนคะ โอ้โหแม่พ่อเขิน
<laughs> ก็อยากให้ฉีดนะคะ เพราะว่าเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยมันสำคัญมากๆจริงๆ ไม่ใช่แค่กับพี่ฟ้ากับแฟนคุณก็เอาไปใช้ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่ฟ้าเนี่ยการันตีเลยว่ามันเห็นผลจริงๆ ผู้หญิงที่ตัวหอมหรือว่าหรือผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ผู้ชายที่ตัวหอมเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากๆเลย อยากให้แนะนำสองกลิ่นนี้ค่ะ Sexy Me กับ So Sexy นะคะ ลองเอาไปฉีดกันนะคะ จะได้แบบตัวหอมๆ
ค่ะแล้วบอกคุณผู้ชมตรงนี้นะคือแฟนๆที่รักอิงฟ้านะอยากให้สนับสนุนทุกอย่างของที่อิงฟ้าทำก็เหมือนจะเป็นกำลังใจให้กับศิลปินด้วยอะเนาะ
ค่ะ น่ารักมากอ่ะคุณค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันสักครู่นะคะเพราะว่าไลน์คุณทรายระเบิดไปแล้วหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆ
อืม ใช่
add กันเข้ามานะคุณของมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับอิงฟ้ากันต่อค่ะรับรองว่ามีเรื่องราวแซ่บๆอีกเยอะมากเลยค่ะแต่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 พักสักครู่ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ